มื้อนี้ยายสิเฮ็ดของหวานกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีกะทิอยู่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่จ้ะ ยายก็กวนสาคูไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ยายได้มัน ภาษาอีสานเพิ่นเรียกมันข้าวก่ำเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นเอามาฝากเนี่ยค่ะ ยายก็ว่าสิเฮ็ดของหวานกินจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายจะลงมือทำก่อนจ้า ค่ะ ยายก็เอากะทิลงหม้อแล้วเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวกะทิจักหน่อยเนาะค่ะ กะทิก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวยายสิใส่น้ำตาลลงไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นน้ำตาลโตนดเนาะค่ะ เอาใส่สักสองชิ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เคี่ยวไปกับกะทิเลย เพราะว่าเพิ่นสิได้ละลายเนาะค่ะเนาะ ได้เป็นชิ้นแข็งๆ เนาะค่ะ ไฟอ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ สาคูใส่มัน เพิ่นว่าภาษาอีสานเนาะ เพิ่นว่ามันข้าวก่ำ เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นให้มาอีกต่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ยายสิเฮ็ดใส่สาคูค่ะ รอน้ำตาลละลายเนาะค่ะเนาะ ยายลืมทุบให้เหลือหน่อยๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวยายก็สิเอามันลงเนาะค่ะเนาะ เอามันข้าวก่ำลงค่ะ เคี่ยวจักคราวเนาะค่ะเนาะ สาคูยายก็กวนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิเอาลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสิหาเกลือมาเดาะจักหน่อยเนาะค่ะ ของหวานเพิ่นว่าให้เดาะเกลือเนาะค่ะ ตามที่เห็นเพิ่นทำกันเนาะค่ะ สักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วเนาะ มันข้าวก่ำหรือมันม่วง ของไทยเนาะค่ะเนาะ หัวใหญ่ๆ ดอกค่ะ หัวใหญ่คือมันมือเสือเนี่ยค่ะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนสองเดือนเนาะค่ะเนาะ บ่เสียง่ายเนาะค่ะ เดือดอีกจักคราวยายก็สิเอาสาคูลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายจะชิมน้ำกะทิ ยายบ่เอาหวานหลายเนาะค่ะ กะทิสดเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี่ล่ะค่ะ หวานปะแล่มปะแล่ม บ่หวานหลายเนาะค่ะเนาะ ลดไฟลงจักหน่อยเนาะค่ะ ยายสิเอาสาคูลงเนาะค่ะ บัดนี้ นี่จ้ะ โอ้ หน้าตาน่ากินเลยค่ะ นี่จ้ะ ของหวานสาคูใส่มันข้าวก่ำเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ พอเพิ่นเย็นปั๊บเพิ่นก็สิพอดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยายจะจัดลงถ้วยเลยเนาะค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันข้าวก่ำใส่สาคูเนาะค่ะเนาะ มาจ้า มากินกับยายลีจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวยายลีจะตักลงถ้วยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า น่ากินบ่คะพี่ๆ ยายก็จัดลงถ้วยเรียบร้อยแล้ว มาเด้อค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ ของหวานเนาะค่ะ สาคูมันข้าวก่ำค่ะ ยายลีฝากชมคลิปให้ยายลีแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายลีแหน่ค่ะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ